สวัสดีนะครับ หน้าตาแปลกๆพระองค์นี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นพระกรุใน นะครับ พี่ๆเคยเห็นไหมครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ นะฮะเป็นพระกรุใน นะครับ ซุ้ม นะฮะมุมต่างๆ หูเหลี่ยมหูนะฮะ นะครับ เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ นะฮะ ดูลักษณะ ขององค์พระ เหมือนจะใหญ่มากนะครับ แต่พระมีขนาดเล็กมาก ความละเอียด ของพิมพ์พระนะครับ ธรรมชาติของพระนะครับ พระกรุที่เป็นหิน นะครับ หน้าฝั่ง ขวามือนะฮะรอยดันออกโดนนะครับตำราเป็นจริงนะฮะอันนี้เชื่อถือได้นะฮะว่าหน้าพระเป็นรอย นะครับ มีตรงประเด็นอยู่ตรงนี้ นะครับ แต่วิธีการออกนะฮะ เหลี่ยมนี้นะครับ วิธีการออกคือเขาดันเหลี่ยมนี้ขึ้นนะฮะรอยดันในเสียบจากด้านนี้เลยนะครับ มาสุดตรงนี้นะฮะเป็นแอ่ง นะครับ ส่วนฝั่งนี้เห็นขอบไหมครับ นะขอบจะ สมบูรณ์นะครับ เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ อีกพิมพ์หนึ่ง นะครับ